สวัสดีครับผมช่างหนึ่งครับจากตะวันโซล่าเซลล์นะครับ วันนี้ช่างหนึ่งก็จะแนะนำการติดตั้งในส่วนของอินเวอร์เตอร์นะครับรุ่นเล็กนะครับตัวนี้จะเป็นอินเวอร์เตอร์รุ่น CKH นะครับเป็นหม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับขนาด 500 วัตต์ 12 โวลต์นะครับ สำหรับรุ่นนี้จะมี charger ในตัวนะครับขนาด 20 แอมป์นะครับ Max PV Input อยู่ที่ 280 วัตต์นะครับ ใช้งานสำหรับหลอดไฟแสงสว่างทีวีพัดลมนะครับตามสวนตามไร่นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการติดตั้งนะครับ อันนี้ผมก็ พามาดูด้านหลังของเครื่องนะครับ ตอนนี้เราจะมีในเรื่องของแผงโซลาร์เซลล์จะเป็นแผงเล็กที่ผมใช้ก็คือเพื่อเป็นการจำลองในการติดตั้งนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ด้านล่างนะครับจะเป็นแบตเตอรี่ขนาด 12 โวลต์นะครับ เรามาดูด้านหลังเครื่องนะครับ แกะเครื่องออกจากกล่องนะครับก็จะเจอสายไฟนะครับ2เส้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นสายไฟสำหรับต่อแบตเตอรี่เข้าเครื่องนะครับ โดยสายสีแดงเนี่ยก็จะเป็นสายบวกนะครับส่วนสายสีดำก็จะเป็นสายลบนะครับ การติดตั้งก็คือเอาสายแดงเนี่ย มาต่อที่แบตเตอรี่นะครับฝั่งบวกนะครับ แล้วก็สายดำนะครับฝั่งลบนะครับเพียงเท่านี้เองนะครับ ผมช่างหนึ่งก็จะแนะนำให้ติดตั้งในส่วนของสายบวกก่อนนะครับแล้วค่อยติดตั้งสายลบที่หลังนะครับเพื่อป้องกันการ spark นะครับ จุดที่2ต่อมานะครับ จะมีฝาครอบเหล็กนะครับตัวนี้อยู่ด้านหลังเครื่องนะครับก็แกะออกนะครับ ลักษณะฝาเหล็กจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะปิดมาอย่างนี้นะครับให้เราแกะออกด้วยการขันน็อต2ตัวนะครับ ก็จะเจอกับตัว port terminal นะครับสีขาวแบบนี้นะครับ ให้เอาแผงโซลาร์เซลล์นะครับปกติก็จะเป็นแผง ฝั่งบวกก็จะเป็นสีแดงอยู่แล้วนะครับแล้วก็ลบก็จะเป็นสีดำนะครับ ก็เอาเข้าที่ช่อง solar input นะครับบวกเข้าฝั่งนี้นะครับลบเข้าตรงนี้นะครับ ส่วน DC output ก็ตัวนี้ก็จะเป็นการดึงไฟ 12 โวลต์นะครับเป็นพวกหลอด DC นะครับ เป็นพวกอุปกรณ์ DC 12 โวลต์เนี่ยสามารถใช้ได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้นะครับก็ เป็นการติดตั้ง เสร็จสิ้นแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองเปิดในส่วนของการใช้งานเครื่องดูนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของปุ่มนะครับ3ปุ่มด้านบนนะครับ ปุ่มแรกจะเป็นปุ่ม Page นะครับปุ่มที่2จะเป็นปุ่ม Power on off นะครับปุ่มที่3ก็จะเป็นปุ่ม Function นะครับ ตอนนี้เราต่ออุปกรณ์เรียบร้อยหมดแล้วนะครับแบตเตอรี่ต่อเชื่อมต่อเรียบร้อยหมดแล้วก็เปิดเครื่องได้เลยนะครับโดยการกดคำว่า on off นะครับกด จนมีเสียงนะครับ1ปีกนะครับแล้วก็ปล่อยนะครับ ปล่อยมือครับ ตัวนี้ระบบก็ทำการเช็คนะครับ12โวลต์นะครับเป็นโหมด D1 นะครับ50 เฮิรตซ์นะครับ ตอนนี้สถานะของเครื่องก็พร้อมใช้งานนะครับ สามารถจ่ายไฟออกที่ 220 โวลต์นะครับ ความถี่ 50 เฮิรตซ์นะครับ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นรูปแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ในกรณีที่มีแสงชาร์จจากแผงลงมา ตัวนี้ก็จะเป็นเส้นไข่ปลาแบบนี้นะครับ วิ่งเข้ามาหาแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็เป็นการเติมแบตเตอรี่ลงมานะครับ แบตเตอรี่ตรงนี้ก็ถ้าเต็มนะครับ ก็จะมีประมาณสัก4ขีดนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นไข่ปลาฝั่งแบตเตอรี่ออกเพื่อที่มาจ่ายเป็นไฟนะครับ ให้เรานะครับ หมวด 01 นะครับ จะเป็นหมวดของการใช้ ไฟฟ้าในการชาร์จแบตได้นะครับ ส่วนหมวด D2 ก็จะเป็นหมวดของการเป็นหมวด Eco นะครับ หมวดประหยัดพลังงาน แล้วก็หมวดที่ D3 เนี่ยจะเป็นหมวดในส่วนของการเลือกใช้ การชาร์จจากโซล่าเป็นหลักนะครับ ใช้แบตเตอรี่เป็นหลักก่อนนะครับ เดี๋ยววิธีการตั้งค่านะครับ ผมจะแนะนำ โดยการกดคำว่าฟังก์ชันนะครับ ค้างนะครับ จนขึ้นนะครับ A0 นะครับกระพริบ แล้วก็ตอนนี้ฟังก์ชันเป็น D1 อยู่นะครับ ก็กด คำว่าฟังก์ชันอีกหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อให้ฝั่งคำสั่งด้านขวามือกระพริบนะครับ รอคำสั่งเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็กดคำว่าเพจด้านบนนะครับ ก็จะเป็นเหมือน สัญลักษณ์ขึ้นลงนะครับ ประมาณนี้นะครับ กดเพจ เพื่อเปลี่ยนไป D2 นะครับ เป็น Eco แล้วก็เปลี่ยนไป D3 นะครับ พอเราเปลี่ยนไป D3 เสร็จต้องการจะเซตค่าเป็น D3 คือให้ใช้งานจากโซล่าเป็นหลักนะครับ ใช้งานจากแบตเตอรี่เป็นหลัก ก็กดคำว่าฟังก์ชันค้างครับ ครับ เพียงเท่านี้นะครับ ระบบก็ จะทำการเลือกการชาร์จจากโซล่าเซลล์เป็นหลักนะครับ ส่วน AC ก็จะใช้ชาร์จในกรณีที่ไม่มีแสงแล้วแบตเตอรี่จะหมดนะครับ ส่วนการใช้งานนะครับก็ หาอุปกรณ์ไฟฟ้าของเรานะครับ อย่างเช่นปลั๊กไฟนะครับ มาเสียบที่ด้านหลังเครื่องตัวนี้นะครับ ด้านหลังเครื่องก็จะมีปลั๊กเสียบออกอยู่แล้วนะครับ เราก็สามารถต่อการใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะจำลองในส่วนของการ เอาไฟไปใช้นะครับ โดยการใช้พัดลมนะครับ ด้านหลังตัวนี้นะครับ ตอนนี้ผมจะเอาปลั๊กจากพัดลมเสียบนะครับ ที่หลังเครื่องนะครับ เสียบเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็สามารถใช้งานได้ปกติครับ ก็เปิดพัดลมได้เลยนะครับ ทำงานนะครับ เพียงเท่านี้เองนะครับ ก็ เป็นการติดตั้งเรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งานแล้วนะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่มีปัญหาการใช้งานนะครับ หรือ ต้องการใช้งานเพิ่มเติมแบบไหนนะครับ ก็ลองติดต่อสอบถามกับ ผมช่างหนึ่งโดยตรงได้เลยกับเบอร์มือถือนะครับ 096 นะครับ 265 2465 นะครับ ยินดีให้คำปรึกษายินดีให้คำแนะนำนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับสำหรับตัวนี้นะครับที่ผมใช้ test ก็จะเป็นพัดลมนะครับพัดลม เพราะว่าเวลาพัดลมเนี่ยถ้าเป็นคลื่นชนิด pure sine wave เนี่ยเขาจะทำงานเหมือนไฟบ้านนะครับจะไม่มีเสียงคาง ถ้าเป็นรุ่นทั่วอินเวอร์เตอร์ทั่วไปที่ใช้กันตามท้องตลาดทั่วไปจะเป็น คลื่น modify นะครับเวลาเปิดใช้งานกับอุปกรณ์ที่เป็นมอเตอร์นะครับเขาจะร้องกับเขาจะคางนะครับเหมือนออกตัวไม่ค่อยได้นะครับประมาณนี้แต่ถ้าใช้กับตัวนี้นะครับจะเป็นคลื่น pure sine wave เนี่ยจะเป็นคลื่นบริสุทธิ์เหมือนไฟฟ้าบ้านเราทั่วไปเนี่ยพอเปิดเครื่องก็จะพัดลมก็จะเงียบครับไม่มีเสียงร้องคางนะครับอันนี้จะเป็นจุดสังเกตอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับคลื่น pure sine wave แท้นะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดดูนะครับอันนี้ผมต่อปลั๊กมาแล้วเนาะ ครับพัดลมตัวนี้นะครับ สังเกตพัดลมนะครับจะไม่มีเสียงร้องคางนะครับจะเงียบนะครับเหมือนไฟบ้านเรานะครับทั่วไป